พี่เท่งนี่นะพี่จะบอกทุกคนเลยว่าทุกคนต้องทึ่ง
ค่ะ
หนูคิดว่าเขาเป็นตลกแบบนั้นนะพี่แจ้ต้องอ้าปากหวอ พี่แจ้เจ้าของเพลงอ่ะเดี๋ยวพี่แบบฮะเฮ้ยบ้าบอพี่เท่ง
แม่จะ แม่จะบอกว่าคือพี่เท่งร้องเพราะกว่าเพลงตัวเอง
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วถือว่าเป็นเป็นเท่าตัวไหมเพราะปกติพี่จะเสียประมาณหกเจ็ดพันใช่ป่ะ
ใช่ ค่ะตอนนี้
อันนี้ หมื่นสี่อ่ะไม่ใช่กูจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงจะใช้ มี guest แต่ละคนดูสิแค่รายชื่อ guest นี่ก็โอ้โหโคตรคุ้มเลยว่ะอะไรเงี้ย
หนูเห็นพี่เท่งหนูยังตกใจเลย
เธอลูกจ๋าอีพี่เท่งโคตรเฮอเฮออุ้ยแบบพี่ไม่ได้พูดยังไงเลยเจอเพราะเราเจอกันบ่อยไงกับพี่เท่งอะเขาเฮอซ้อมเพลงพี่แจ้มากแล้วอุ้ยอวดชิบเป่งเลยอะไรเงี้ยแต่พี่เท่งนี่นะพี่จะบอกทุกคนเลยว่าทุกคนต้องทึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนูคิดว่าเขาเป็นตลกแบบนั้นนะ ร้องเพลงพี่แจ้เพราะมาก
อืม
พี่ว่านะอย่าว่าแฟนคลับที่ไปดูแฟนเพลงที่ไปดูเลยนะพี่แจ้ต้องอ้าปากหวอ พี่แจ้เจ้าของเพลงอ่ะเดี๋ยวเขาเออเดี๋ยวพอพี่พี่เท่งร้องนะพี่แจ้ต้องอ้าปากหวอเพราะพี่ฟังมาแล้วไง
อ่า
เขาร้องให้พี่ฟังแล้ว
อืม
พี่แบบฮะเฮ้ยใครจะคิดว่าคนแบบตลกโปกฮาแล้วเพลงของเขาแต่เพลงนะเพลงแบบของเขาอ่ะแล้วเพลงมันผมพี่แจ้มันเพลงซึ้งๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
บ้าบอพี่เท่ง
แม่จะ แม่จะบอกว่าคือพี่เท่งร้องเพราะกว่าเพลงตัวเอง
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วลูกอะไรเงี้ยจริงพี่เท่เขาแบบเขาเขาเขามีความสุขมากแล้วเขาเขารู้สึกว่าเป็นเกียรติแก่เขามากเลยนะเฮอเขาเฮอมากอืม
ค่ะ เออมากอ่ะ แม่อาล่าสุดคำถามสุดท้ายแล้วเรื่องค่า
อืม เฮ้ย
ค่าไฟ
เข้าไป
ค่าไฟแม่เป็นไงบ้างอยากรู้จังเลยของแม่เท่าไหร่
เฮ้ยอย่างนี้มันถือว่าเป็นเป็นเท่าตัวไหมเพราะปกติพี่จะเสียประมาณหกเจ็ดพันใช่ป่ะ
ใช่ ค่ะตอนนี้
อันนี้ หมื่นสี่อ่ะ
อุ้ยเท่าเออ
ใช่ไหมล่ะดูดิ
เป็นไงบ้างแม่
ว่าแต่ว่าทำใจอยู่แล้วไงทำใจทำใจเลยว่าอ่ะเตรียมใจไปเลยเมษาพฤษภาอะไรเงี้ยมันหน้าร้อนนะเนาะ ก็เลยทำใจว่าค่าไฟมันขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าก็ตกใจตรงว่าอุ้ยคิดไปถึงมันจะขึ้นขนาดนี้คือทำใจอยู่แล้วว่ามันต้องแพงขึ้นนะเราทำใจอยู่แล้วแต่ไม่นึกถึงมันจะก้าวกระโดดขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ก้าวไปเยอะเลยแม่
เยอะเยอะอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
มีการประหยัดไหมแม่
ฮะ
มีการประหยัดไหมปิดพัดลมปิดแอร์ไปก่อนสักสองสามชั่วโมงอย่างเงี้ยค่อยเปิด
ก็ลองลองดูลองแล้วลูกไม่ไหวว่ะ กลางวันอ่ะเปิดหน้าต่างก็แล้วอะไรก็แล้วใส่ขาสั้นเสื้อกล้ามอะไรก็แล้ว
เออ เออ
ไม่ไหวว่ะแล้วก็ต้องเปิดแอร์แล้วแบบเราคิดถึงบ้านที่เขาเป็นสังกะสีเนาะ
อืม โอ้ใช่แม่
โอ้โหพี่โคตรสงสารเลยอ่ะ
แล้วมีคนบอกว่าออกไปข้างนอกก็เจอฝุ่นอีกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็ต้องคือเข้ามาข้างในอีก
ก็ใช่กูจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงจะใช่ แล้วหมาเหมืออ่ะบ้านเราเลี้ยงหมาเราก็กลัวมันเป็น heat stroke อ่ะถูกไหม
ใช่
ใช่
มีคนตายในโลกนี้แล้วนะแม่
น่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเธอพี่ก็สงสารนะสงสาร โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงกับประเทศไทยประเทศไทยนี่นะพี่ว่าทุกอย่างมันดีหมดเลยนะ
เออ
ยกเว้นอากาศเนี่ยถ้าประเทศไทยมีหน้าหนาวมีหิมะนะเอ๊ะมีหิมะนะ
มีมีมา
มันจะดีมากเลยมันจะเป็นประเทศที่แบบน่าอยู่ที่สุดในโลกเลยอะทำไมต้องไม่มีหน้าหนาวว่าประเทศไทยอะกูอยากใส่โค้ทกูอยากใส่เสื้อคอเต่า
ลูกเห็บก่อนไหมแม่
ลูกเห็บเหรอ
<laughs> ลูกเห็บก่อน